ยาเม็ดสีแดงธรรมดาธรรมดาที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเหมือนในตำนานเทพนิยายจริงๆที่สามารถชุบชีวิตคนตายฟื้นฟูกระดูกขาวได้ก่อนหน้านี้เป็นเพียงสิ่งที่ผมมอบให้ไปส่งเท่านั้นแต่กลับช่วยพ่อแม่ของลูกเขยตระกูลฉินให้รอดพ้นจากความตายได้เมื่อครู่นี้เองเพื่อขอให้ผมยื่นมือเข้าช่วยพ่อแม่ของตัวเองเฉิงเวยและฉินหมินเยี่ยนรีบเดินทางกลับเซี่ยงไฮ้ทั้งคืนพอเฉิงเวยเจอฉินไคหูก็คุกเข่าลงทันทีพ่อครับก่อนหน้านี้เป็นเพราะผมหยิ่งยโสเกินไปเป็นความผิดของผมเองทั้งหมดขอให้พ่อเห็นแก่หมินเยี่ยนและหลิวหลิวช่วยชีวิตพ่อแม่ผมด้วยเถอะครับการกระทำนี้ทำให้ฉินไคหูถึงกับงงไม่ใช่วันตรุษจีนสักหน่อยจู่ๆแกมาคุกเข่าให้ฉันไม่จำเป็นต้องให้ซองแดงแกหรอกนะพ่อแม่แกเป็นอะไรไปฉินไคหูยังคงถามด้วยความเป็นห่วงจากนั้นเฉิงเวยก็เล่าเรื่องที่พ่อแม่ของเขาเข้าโรงพยาบาลให้ฉินไคหูฟังอย่างละเอียดนำคำพูดที่ผมบอกกับฉินหมินเยี่ยนเล่าให้ฉินไคหูฟังอีกครั้งฉินไคหูฟังแล้วแม้จะประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้ตกใจมากนักเพราะเขารู้ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสักนิดความหมายที่พวกเธอมาวันนี้ฉันเข้าใจแล้วคือให้ฉันไปขอร้องให้ท่านหลินช่วยไปฮ่องกงเพื่อช่วยพ่อแม่พวกเธอฉินไคหูเข้าใจความหมายของเฉิงเวยแล้วใช่ครับขอให้คุณพ่อช่วยด้วยเฉิงเวยตอบเสียงแข็งฉินไคหูตอนนี้ลำบากใจแล้วถ้าเป็นเรื่องอื่นเขาคงปฏิเสธไปโดยตรงแต่ตอนนี้เป็นเรื่องความเป็นความตายเขาจึงลังเลแต่อีกฝ่ายคือผมเขามีสิทธิ์อะไรที่จะไปขอให้ผมช่วยแกนี่สร้างปัญหาใหญ่ให้ฉันจริงๆพ่อแม่แกอาการโคม่าฉันก็ร้อนใจมากแต่พวกเธอก็น่าจะรู้ว่าสถานะของท่านหลินนั้นแตกต่างฉินไคหูพูดอย่างจนใจเขาเองก็ตัดสินใจไม่ถูกลำบากใจไปหมดด้วยความเป็นญาติด้านหนึ่งคือลูกสาวของตัวเองเขาย่อมไม่อยากเห็นพ่อตาแม่ยายของลูกสาวต้องจากไปแบบนี้แต่เพียงแต่สถานะของผมนั้นพิเศษเกินไปไม่อาจเทียบกับคนอื่นได้ฉินหมินเยี่ยนเห็นพ่อลำบากใจเธอก็รู้ว่าเรื่องนี้มันพูดยากจึงเสนอขึ้นมาว่าฉินเฟินกับชิงชิงอยู่กับท่านหลินตลอดให้พวกเขาช่วยพูดหน่อยได้ไหมคะฉินไคหูฟังแล้วถอนหายใจอย่างจนปัญญาพวกเธอรู้จักท่านหลินน้อยเกินไปให้คนใหญ่คนโตอย่างท่านตอบตกลงพวกเธอนี่มันเหมือนลดตัวลงมาเลยนะไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากฉันรับปากพวกเธอได้ให้ฉินเฟินกับฉินชิงชิงไปลองอย่างเชิงดูถ้าท่านหลินไม่มีท่าทีไม่พอใจค่อยให้พวกเขาเอ่ยเรื่องนี้ถ้าท่านหลินดูรังเกียจฉันจะไม่ให้พวกเขาเอ่ยปากเด็ดขาดครับขอบคุณครับพ่อเฉิงเวยก็รู้ว่าทำได้เพียงเท่านี้รีบกล่าวขอบคุณไม่ต้องขอบคุณฉันจะได้เรื่องหรือไม่ฉันก็ไม่รู้เป็นครอบครัวเดียวกันฉันจะไม่ช่วยได้ยังไงฉินไคหูโบกมือปฏิเสธคำขอบคุณของเฉิงเวยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือความรู้สึกก็สมควรต้องช่วยอยู่แล้วจากนั้นฉินไคหูก็โทรศัพท์หาฉินเฟินและอธิบายสถานการณ์ฉินเฟินลำบากใจเขาเองก็ไม่รู้จะเปิดปากพูดยังไงจากนั้นจึงไปหาฉินชิงชิงเขาคิดว่าให้ฉินชิงชิงพูดน่าจะสะดวกกว่าเมื่อกี้คุณปู่โทรมาหาพี่ให้พี่มาบอกเรื่องหนึ่งกับเธอฉินเฟินโกหกหน้าตายเรื่องที่เดิมทีต้องให้พวกเขาสองคนทำกลายเป็นฉินชิงชิงต้องทำคนเดียวเรื่องอะไรเหรอฉินชิงชิงถามพ่อแม่สามีของคุณอาตอนนี้อยู่โรงพยาบาลคงอยู่ได้ไม่เกิน2 วันคุณปู่ให้เธอไปลองอย่างเชิงท่านหลินดูว่าท่านหลินจะเต็มใจช่วยหรือไม่ฉินเฟินอธิบายฉันไม่ไปไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยพวกตระกูลเฉิงนั่นหยิ่งยโสจะตายมีวันนี้ก็สมควรแล้วฉันไม่ไปหรอกจะไปพี่ก็ไปเองสิฉินชิงชิงปฏิเสธคำขอของฉินเฟินเฮ้อเธอนี่นะทำไมไม่ฟังคำพูดคุณปู่เลยฉินเฟินถอนหายใจ หลอกผีหรือไงถ้าคุณปู่หาฉันจริงๆทำไมไม่โทรมาหาฉันเองทำไมต้องมาผ่านพี่ด้วยล่ะฉินชิงชิงไม่เชื่อคำพูดของฉินเฟินฉินเฟินถูกจับโกหกต่อหน้าได้แต่หัวเราะแห้งๆเชอตัวเองกลัวก็บอกมาตรงๆยังจะมาหลอกฉันอีกฉินชิงชิงเบ้ปากพูดแล้วตกลงเธอจะไปหรือไม่ไปเรื่องครอบครัวเฉิงเป็นยังไงพี่ไม่ขอวิจารณ์นะแต่อย่างน้อยก็เป็นครอบครัวของคุณอาอีกอย่างคุณอาก็ไปขอร้องคุณปู่แล้วคุณปู่เป็นคนกลางลำบากใจที่สุดดังนั้นจึงให้พวกเราไปลองอย่างเชิงดูถ้าท่านหลินไม่เต็มใจพวกเราก็จะไม่เอ่ยเรื่องขอความช่วยเหลือเด็ดขาดฉินเฟินไม่กล้าทำเหมือนคำพูดคุณปู่เป็นผายลมในเมื่อคุณปู่สั่งแล้วเขาก็ต้องไปทำเธอลองคิดดูสิคุณอาก็ดีกับเธอไม่น้อยเลยนะกระเป๋าเครื่องสำอางไม่เคยขาดเลยที่ซื้อจากฮ่องกงมาฝากอีกอย่างถือว่าเธอช่วยคุณปู่สักเรื่องไม่อย่างนั้นคุณปู่ก็คงไม่สบายใจฉินเฟินเห็นฉินชิงชิงเงียบไปจึงเกลี้ยกล่อมต่อไม่ต้องพูดแล้วฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดเรื่องนี้กับท่านหลินยังไงฉินชิงชิงเหลือบมองฉินเฟินแล้วพูดเฮ้ๆงั้นเธอคิดไปนะพี่ไม่กวนแล้วฉินเฟินพูดจบก็ส่งสายตาให้กำลังใจฉินชิงชิงแล้วค่อยๆถอยออกไปฉินชิงชิงคิดอยู่นานก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีสุดท้ายฉินชิงชิงรวบรวมความกล้าขึ้นไปหาผมบนชั้นบนภายในห้องหนังสือผมกำลังนั่งสมาธิได้ยินเสียงข้างนอกประตูจึงลืมตาขึ้นขณะนั้นประตูห้องหนังสือก็ถูกเคาะเข้ามาสิผมพูดขึ้นท่านหลินฉินชิงชิงเดินเข้ามาอย่างระมัดระวังเรียกขึ้นคำหนึ่งระหว่างเราไม่ต้องเกรงใจขนาดนี้พูดมาเธอมีเรื่องอะไรผมเห็นสีหน้าฉินชิงชิงเต็มไปด้วยคำถามจึงถามออกไปตรงๆหนูไม่รู้จะพูดยังไงคุณอาของหนูท่านเคยเจอแล้วก็เรื่องของท่านนะคะฉินชิงชิงไม่รู้จะเปิดปากอย่างไรจึงเอ่ยถึงเรื่องพ่อแม่สามีของฉินหมินเยี่ยนสินะผมคิดในใจเวลาก็คงประมาณนี้แหละท่านหลินรู้เหรอคะฉินชิงชิงเบิกตากว้างถามขึ้น มองออกตั้งนานแล้วความเป็นความตายมีชะตากำหนดผมจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวผมปิดปากฉินชิงชิงโดยตรงถ้าทุกคนที่กำลังจะตายผมต้องยื่นมือเข้าช่วยหมดผมคงเหนื่อยตายไปแล้วผมไม่ใช่ปราชญ์ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ผู้โปรดสัตว์ชีวิตมนุษย์ธรรมดาในสายตาผมล้วนเหมือนกันถึงจะช่วยก็ต้องดูวาสนาด้วยข้าหนูเข้าใจแล้วฉินชิงชิงตอบอย่างระมัดระวังขณะเดียวกันก็ด่าฉินเฟินในใจยับเยินบอกแล้วว่าไม่มาตอนนี้ตัวเองต้องมาขายหน้าเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็มารบกวนท่านหลินช่างน่าเบื่อจริงๆเธอไม่ต้องรู้สึกกดดันผมเข้าใจเธอได้ถ้าเป็นครอบครัวของเธอผมจะยื่นมือเข้าช่วยโดยไม่ลังเลส่วนคนอื่นๆนั้นต้องดูที่วาสนาผมเห็นฉินชิงชิงดูท่าทางละอายใจจึงปลอบใจขึ้นมาขอบคุณค่ะท่านหลินหนูทราบแล้วค่ะงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะฉินชิงชิงพยักหน้าอย่างซาบซึ้งผมพยักหน้าฉินชิงชิงเพิ่งจะหันหลังกลับไปผมพูดขึ้นว่าพวกเธอเองก็ช่วยได้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมาบอกผมเลยพวกเราช่วยได้เหรอคะฉินชิงชิงหันกลับมาถามอย่างประหลาดใจเธอกับพี่ชายเธอเรื่องที่ในมือมีโอสถ2 เม็ดที่ผมให้ไปพวกเธอเองลืมไปแล้วเหรอผมยิ้มฉินชิงชิงฟังแล้วถึงเพิ่งนึกออกจริงด้วยลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทยาของผมเป็นยาเทวดานะเพียงพอที่จะชุบชีวิตคนตายได้ขอบคุณท่านหลินที่เตือนค่ะฉินชิงชิงพูดจบก็วิ่งออกไปอย่างดีใจในเมื่อรับปากคุณปู่แล้วฉินชิงชิงก็ตั้งใจจะช่วยอยู่แล้วในใจโอสถในมือถึงแม้จะล้ำค่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เต็มใจนำออกมาถ้าแม้แต่โอสถของตัวเองยังไม่ยอมนำออกมาแล้วยังจะหวังให้ผมไปช่วยชีวิตอีกคนแบบนี้นะค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วผมเห็นฉินชิงชิงออกไปอย่างดีใจก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ ฉินชิงชิงสามารถตัดสินใจได้โดยไม่ลังเลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องโอสถในมือของตัวเองนี่ก็เพียงพอที่จะบอกได้ว่านิสัยของฉินชิงชิงไม่มีปัญหาใดๆผมมั่นใจในเรื่องการมองคนของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมหลังจากฉินชิงชิงออกจากห้องหนังสือพอลงมาชั้นล่างฉินเฟินก็รีบเดินเข้ามาเป็นยังไงบ้างฉินเฟินถามจะเป็นยังไงได้ล่ะถ้าใครๆก็อาศัยเส้นสายมาขอความช่วยเหลือจากท่านหลินท่านหลินจะไม่เหนื่อยตายเหรอฉินชิงชิงถามกลับอย่างไม่พอใจงั้นก็ได้ฉินเฟินไม่ได้ผิดหวังอย่างไรเสียตัวเองก็ได้พยายามแล้วผมไม่ไปก็อยู่ในความคาดหมายของเขาความสัมพันธ์นี้มันห่างไกลเกินไปผมจะไปยุ่งกับคนแปลกหน้าทำไมแต่ว่าท่านหลินชี้ทางสว่างให้ฉันทางหนึ่งฉินชิงชิงมองฉินเฟินด้วยรอยยิ้มแล้วพูดทางสว่างอะไรฉินเฟินถามพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าในมือพวกเราสองคนมีโอสถทิพย์อยู่คนละเม็ดท่านหลินบอกว่ายาสองเม็ดนี้เพียงพอที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้ฉินชิงชิงอธิบายใช่ลืมไปชั่วขณะเลยงั้นจะรออะไรอยู่ล่ะรีบกลับไปบ้านสักรอบสิฉินเฟินเร่งไปกันเถอะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาจะดึกรบกวนทุกคนนอนหลับฉินชิงชิงพูดจบก็นำเดินออกไปทั้งสองคนออกจากคฤหาสน์แล้วกลับไปบ้านตระกูลฉินโดยตรงฉินเฟินชิงชิงเป็นยังไงบ้างท่านหลินว่ายังไงฉินหมินเยี่ยนเห็นทั้งสองกลับมาก็รีบถามพวกเราคิดกันอยู่ครู่หนึ่งตัดสินใจว่าจะไม่เอ่ยเรื่องนี้กับท่านหลินแล้วฉินเฟินพูดเฉิงเวยและฉินหมินเยี่ยนฟังแล้วสีหน้าเปลี่ยนไปดูผิดหวังเล็กน้อยแต่ว่าพวกเราก็ช่วยคุณอาได้นะคะฉินชิงชิงรับช่วงพูดต่อพวกเธอช่วยได้เหรอฉินชิงชิงคำพูดนี้ทำให้ทุกคนสงสัยยังไงกันนี่ไปเรียนแพทย์แผนจีนกับท่านหลินมาเหรอถึงเรียนก็คงไม่เร็วขนาดนี้เรียนส่งๆก็ชุบชีวิตคนตายได้แล้วนี่มันง่ายเกินไปแล้วมั้งเมื่อเห็นสายตาสงสัยของทุกคนฉินเฟินหยิบกล่องใบหนึ่งออกมาแล้วพูดว่านี่คือโอสถทิพย์ที่ท่านหลินให้พวกเราไว้ก่อนหน้านี้ยานี้สามารถชุบชีวิตคนตายได้เพื่อคุณอาพวกเราสองคนตัดสินใจนำออกมาเฉิงเว่ยเห็นดังนั้นจึงเดินไปอยู่หน้าคนทั้งสองโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งกล่าวขอบคุณอาเขยอาภัยเรียกตามศักดิ์ก่อนหน้านี้ผมทำอะไรให้พวกเธอไม่พอใจผมขอโทษบุญคุณครั้งนี้ผมเฉิงเว่ยจะจดจำไว้ในใจเฉิงเว่ยคนนี้ถึงแม้จะขี้อวดไปบ้างท่าทางหยิ่งยโสไปหน่อยแต่ก็ยังไม่เลวร้ายเกินไปเป็นคนที่มีความกตัญญูจริงๆโดยทั่วไปคนที่มีความกตัญญูก็พอจะช่วยเหลือได้เฉิงเว่ยย่อมรู้ดีถึงความสำคัญของโอสถทิพย์2เม็ดนี้ถ้าฉินเฟินและฉินชิงชิงไม่นำออกมาเก็บไว้กับตัวก็ยังสามารถช่วยชีวิตคนในครอบครัวตัวเองได้ตอนนี้ทั้งสองคนไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยยังนำออกมาให้โดยไม่มีเงื่อนไขน้ำใจนี้ความใจกว้างนี้เฉิงเวยยอมรับว่าตัวเองทำไม่ได้ของสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เงินจะวัดค่าได้เลยฉินเฟินและฉินชิงชิงถึงแม้จะเป็นรุ่นน้องแต่ในขณะนี้เฉิงเวยรู้สึกซาบซึ้งน้ำตาไหลฉินไคหูมองดูโดยไม่ได้พูดอะไรหลานชายหลานสาวมีความใจกว้างเช่นนี้เขาก็ยินดีมากฉินเฟินชิงชิงอาขอบคุณพวกเธอมากนะฉินหมินเยี่ยนเดินเข้าไปจับมือทั้งสองคนกล่าวขอบคุณคุณอาตอนนี้พวกคุณอารีบเอายากลับฮ่องกงเถอะค่ะระหว่างทางอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ยิ่งกลับไปเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีตอนนี้ยังเช้าอยู่ไม่จำเป็นต้องค้างคืนที่เซี่ยงไฮ้แล้วฉินเฟินยื่นยาในมือให้ฉินหมินเยี่ยนแล้วพูดฉินหมินเยี่ยนรับยาที่ทั้งสองยื่นมาให้โดยไม่พูดอะไรอีกครอบครัวเดียวกันพูดมากไปกลับไม่ดีเฉิงเวยนำยาเม็ด2กล่องกลับถึงฮ่องกงตอนตี 4 สองสามีภรรยาไม่หยุดพักตรงไปยังโรงพยาบาลควีนเอลิซาเบธทันทีพี่ใหญ่พวกพี่กลับมาเร็วจังเฉิงกงมองดูเฉิงเวยที่ปรากฏตัวร้องทักอย่างดีใจจากนั้นมองไปข้างหลังเขานอกจากฉินหมินเยี่ยนแล้วไม่มีใครอื่นอีกเชิญมาไม่ได้เหรอเฉิงกงถามอย่างผิดหวังพ่อแม่รอดแล้วไม่มีเวลาอธิบายแล้วเฉิงเวยพูดจบก็ผลักประตูห้องผู้ป่วยเข้าไปข้างใน เฉิงเคอซินฟุบหลับอยู่ข้างเตียงแล้วส่วนแฟนหนุ่มชาวต่างชาติของเธอตอนนี้หายตัวไปแล้วเฉิงเคอซินที่ได้ยินเสียงก็ค่อยๆตื่นขึ้นเห็นเฉิงเวยเข้ามาอย่างกระทันหันเฉิงเคอซินประหลาดใจพี่ใหญ่พี่กลับมาเร็วจังไปเทน้ำมา2 แก้วเฉิงเวยสั่งพี่ใหญ่เชิญผู้เชี่ยวชาญมาแล้วเหรอคะเฉิงเคอซินมองไปรอบๆถามขึ้นยาเทวดาของผู้เชี่ยวชาญรีบไปเทน้ำมาเร็วเฉิงเวยหยิบกล่องยา2 กล่องออกมาโบกไปมาต่อหน้าเฉิงเขอซินเฉิงเขอซินพยักหน้าไปเทน้ำด้วยความสงสัยยา2 เม็ดจะช่วยชีวิตพ่อแม่ได้จริงเหรอพ่อแม่ถูกโรงพยาบาลแจ้งอาการวิกฤตแล้วนะเตรียมให้พวกเขาเตรียมงานศพแล้วด้วยตอนนี้พี่ใหญ่เอายากลับมาก็จะช่วยให้ฟื้นได้เฉิงเขอซินไปเทน้ำ2 แก้วมาด้วยความสงสัยเต็มหัวพี่ให้พ่อทานเฉิงกงนายให้แม่ทานเฉิงเวยยื่นกล่องยา1 กล่องให้เฉิงกงสั่งตอนนี้พ่อแม่เป็นตายเท่ากันเฉิงกงไม่มีที่พึ่งทางใจพี่ใหญ่ว่ายังไงก็ว่าตามนั้นเฉิงกงรับยาแล้วเดินไปที่เตียงแม่ของเขาพี่ใหญ่ป้อนเข้าไปโดยตรงเลยเหรอครับเฉิงกงเปิดกล่องยาแล้วถามอย่างสงสัยใส่เข้าปากแล้วใช้น้ำส่งลงไปเฉิงเวยพูดจบก็เริ่มลงมือทำหลังจากทั้งสองคนเตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ป้อนยาเม็ดเข้าปากของทั้งสองคนจากนั้นรีบใช้น้ำส่งลงไปทันทีการรอคอยผลลัพธ์เป็นสิ่งที่น่ากังวลที่สุดถึงแม้จะเพิ่งป้อนยาลงไปหัวใจของพวกเฉิงเวยก็เต้นระรัวกลัวว่าจะเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้นพี่ใหญ่นี่จะไม่ใช่พวกหลอกลวงใช่ไหมคะเฉิงเคอซินยังคงไม่ค่อยเชื่อเหมือนนักพรตข้างถนนให้ยาเทวดาช่วยชีวิตคนแก่คุณที่จริงแล้วทำมาจากแป้งทั้งนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยหุบปากเฉิงเวยตวาดเสียงดังนี่เป็นของที่มาจากมือของผมหมายถึงท่านหลินทนการดูหมิ่นไม่ได้แม้แต่น้อยเฉิงเวยเพิ่งพูดประโยคนี้จบเลี้ยงเหล่าขยับตัวเฉินชีเนียนลืมตาขึ้นก่อนเฉิงเวยเห็นพ่อของตัวเองตื่นขึ้นมาก็ตะโกนอย่างตื่นเต้นพ่อฟื้นแล้วพ่อฟื้นแล้วพ่อครับรู้สึกยังไงบ้างครับแม่ก็ฟื้นแล้วเฉิงกงก็ตะโกนตามมาแม่ครับมีตรงไหนไม่สบายหรือเปล่าครับเฉิงเคอซินร้องให้ด้วยความดีใจเดินไปที่ข้างเตียงจับมือแม่ของเธอโจลี่ไว้ถามด้วยความเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นเฉินชีเหนียนตอนนี้ยังคงงุนงงเงยหน้ามองดูรอบๆที่นี่คือห้องผู้ป่วยในโรงพยาบาลตัวเองกับภรรยาสลบไปทั้งคู่พ่อครับพ่อกับแม่จู่ๆก็สลบไปโรงพยาบาลหมดหนทางออกใบแจ้งอาการวิกฤตแล้วทำเอาพวกเราตกใจแทบแย่เฉิงเวยพูดจบก็รีบหยิบใบแจ้งอาการวิกฤตจากโต๊ะข้างๆยื่นให้เฉินชีเหนียนเฉินชีเหนียนเห็นแล้วก็ตกตะลึงเป็นใบแจ้งอาการวิกฤตจริงๆหมายความว่าตัวเองกับภรรยาเพิ่งเดินผ่านประตูผีไปกลับมาหนึ่งรอบชีเหนียนคุณไม่เป็นไรนะโจลี่ผลักเฉิงเคอซินออกลุกขึ้นจากเตียงเดินไปข้างๆเฉินชีเหนียนถามด้วยความเป็นห่วงทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิตความผูกพันที่มีต่อกันนั้นเหนือกว่าความรักไปนานแล้วเป็นความผูกพันแบบครอบครัวเสียมากกว่าต่างฝ่ายต่างขาดกันไม่ได้ผมไม่เป็นไรแล้วคุณล่ะผมรู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นเรี่ยวแรงมีใช้ไม่หมดตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฉินชีเหนียนลูบคลำร่างกายตัวเองอย่างสงสัยเงยหน้ามองขึ้นไป ถามเฉิงเวยพ่อครับเป็นหลานชายและหลานสาวของหมินเยี่ยนที่ช่วยพ่อไว้พูดให้ถูกก็คือท่านหลินช่วยพ่อไว้ท่านหลินให้โอสถทิพย์แก่พวกเขาสองคนคนละเม็ดที่พ่อกับแม่ปลอดภัยดีตอนนี้ก็เพราะโอสถทิพย์นี้แหละครับเฉิงเวยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เฉินฉีเหนียนฟังจนจบเฉินฉีเหนียนฟังแล้วก็ตะลึงไปนานเขาไม่คาดคิดว่าฉินเฟินและฉินชิงชิงจะยอมนำของล้ำค่าขนาดนี้ออกมาช่วยชีวิตพวกเขาสองสามีภรรยาครั้งก่อนยังอาละวาดที่บ้านตระกูลฉินอยู่เลยพูดว่าจะตัดขาดความสัมพันธ์กันสุดท้ายในยามที่ตัวเองใกล้ตายกลับเป็นคนตระกูลฉินที่ยื่นมือเข้าช่วยเฉินชีเนียนรู้สึกว่าตัวเองช่างไร้ค่าสิ้นดีก่อนหน้านี้ตัวเองทำเกินไปจริงๆพูดจารุนแรงเกินไปเขาย่อมเดาออกได้ว่าในเรื่องนี้ต้องมีฉินไคหูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนฝากขอบคุณพ่อตาของลูกและหลานชายหลานสาวของลูกด้วยที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณท่านหลินสำหรับบุญคุณช่วยชีวิตเฉินชีเนียนถอนหายใจคนเราต้องใกล้ตายถึงจะสำนึกผิดได้หลังจากผ่านเรื่องนี้ไปเฉินชีเนียนรู้สึกว่าคนในครอบครัวน่าเชื่อถือที่สุดไม่ได้นะพวกเราต้องไปขอบคุณครอบครัวสะใภ้ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยตัวเองโจลี่แย้งขึ้นมาการช่วยชีวิตคนถือเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่เหมือนให้ชีวิตใหม่จะให้ลูกชายไปขอบคุณแทนได้อย่างไร ดีเฉินชีเนียนพยักหน้าอย่างหนักแน่นพ่อครับรอให้พวกท่านพักผ่อนบำรุงร่างกายสักระยะแล้วค่อยไปก็ยังไม่สายครับพ่อผมบอกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ต้องพูดเป็นสองเรื่องฉินหมินเยี่ยนกล่าวดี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 หมินเยี่ยนลำบากลูกแล้วนะโจลี่มองฉินหมินเยี่ยนอย่างรักใคร่แล้วพูดแม่ขยะเกรงใจกับหนูเลยค่ะฉินหมินเยี่ยนยิ้มเห็นพ่อแม่สามีพ้นขีดอันตรายแล้วเธอก็ดีใจมากเช่นกันพี่ใหญ่ท่านหลินคนนี้เป็นใครกันแน่คะยานี่ถึงได้น่าทึ่งขนาดนี้คราวนี้เฉิงเข่อซินยอมรับแล้วจริงๆก่อนหน้านี้เธอไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่รู้สึกว่าพี่ชายตัวเองข้างนอกถูกพวกนักต้มตุ๋นหลอกลวงเรื่องที่ไม่ควรถามก็อย่าถามท่านหลินเป็นบุคคลที่เราเอื้อมไม่ถึงเฉิงเวยยังไม่ทันตอบเฉินชีเหนียนก็ตวาดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ตัวเองไปเซี่ยงไฮ้ก็เพื่อให้ฉินไคหูแนะนำให้ตัวเองรู้จักกับท่านหลินแต่ถูกฉินไคหูปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเฉินชีเหนียนตอนนี้เข้าใจแล้วเทพเจ้าเช่นนี้ตัวเองมีสิทธิ์อะไรที่จะไปรู้จักผมเป็นเทพเจ้าผู้สูงส่งส่วนเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาขอยืมคำพูดของผมประโยคหนึ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวาสนาไม่มีวาสนาแม้แต่โอกาสที่จะได้พบก็ไม่มีเฉิงเคอซินถูกตวาดจนเบ้ปากยิ่งพูดแบบนี้เธอกลับยิ่งอยากรู้มากขึ้นแม่ครับผมให้หมอมาตรวจร่างกายให้พวกท่านหน่อยนะครับแน่ใจว่าไม่เป็นอะไรแล้วค่อยออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านเฉิงเวยเห็นพ่อแม่ไม่เป็นอะไรแล้วก็เตรียมให้หมอตรวจดูแบบนี้จะได้สบายใจมากขึ้นดีไปเถอะเฉินชีเหนียนไม่ปฏิเสธจากนั้นเฉิงเวยก็ออกไปเรียกหมอเวรมาคนหนึ่งหมอมองดูเฉินชีเหนียนและโจลี่นั่งคุยหัวเราะอยู่บนเตียงเขาเบิกตากว้างคนไข้สองคนในห้องนี้ได้รับใบแจ้งอาการวิกฤตแล้วให้ญาติเตรียมงานศพแล้วด้วยตอนนี้กลับไม่มีอะไรเลยนั่งคุยหัวเราะอยู่บนเตียงหากไม่ใช่หัวหน้าแผนกวินิจฉัยด้วยตนเองเขาคงสงสัยว่าครอบครัวเฉิงจงใจแกล้งพวกเขาเล่นได้ยินว่าพวกเขายังย้ายมาจากโรงพยาบาลควีนแมรี่ด้วยทางนั้นกับทางนี้ให้คำตอบเหมือนกันเตรียมงานศพนี่มันเรื่องอะไรกันถงลี่เหวยชี้ไปที่ทั้งสองคนอย่างไม่อยากเชื่อถามเฉิงเวยหมอถงคุณช่วยตรวจร่างกายพ่อแม่ผมหน่อยครับเดี๋ยวค่อยคุยกับคุณทีหลังเฉิงเวยยิ้มแล้วพูด ดีทงลี่เหวยพูดจบก็ให้พยาบาลเตรียมเครื่องมือมาตรวจให้ทั้งสองคน หลังจากตรวจอย่างละเอียดใช้เวลาไปประมาณ1 ชั่วโมง ทงลี่เหวยถือผลตรวจวิ่งเข้ามาในห้องผู้ป่วยอย่างตื่นเต้นพูดเสียงดังว่าคุณชายเฉิงผู้สูงอายุทั้งสองร่างกายปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยสักนิดแถมดัชนีร่างกายยังดีกว่าคนหนุ่มสาวทั่วไปเสียอีกนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนที่ทงลี่เหวยเห็นผลตรวจนี้ด้วยตัวเองก็ตกใจแทบแย่ผลตรวจก่อนหน้านี้บ่งชี้ชัดเจนว่าอวัยวะทั้งสองล้มเหลว ยาใดๆก็ไม่อาจช่วยได้แล้ว เพียงชั่วครู่เดียวดัชนีต่างๆกลับเป็นปกติหมด นี่มันปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ชัดๆ น่าจะรู้จักการประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ที่อเมริกาเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมครับ เฉิงเวยถาม เรื่องนี้ผมย่อมรู้แน่นอน ประเทศจีนของเราตบหน้าประเทศเกาหลีอย่างจัง ทงลี่เหวยพอพูดถึงเรื่องนี้ก็สนใจขึ้นมา ก็คือแพทย์แผนจีนท่านนั้น ให้ยามา2 ชุดให้พ่อแม่ผมทาน ไม่นานก็หายดีแล้ว เฉินเวยอธิบาย น่าทึ่งขนาดนี้จริงๆสามารถชุบชีวิตคนตายได้จริงๆคุณชายเฉิง คุณพอจะแนะนำหมอเทวดาท่านนี้ให้ผมรู้จักได้ไหมครับทงลี่เหวยจับมือเฉินเวยอย่างตื่นเต้น เฉิงเวยฟังแล้วก็พูดไม่ออก หมอเทวดาคนนั้นเป็นใครเขารู้ที่ไหนกัน เขาแค่ยกเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเล่าให้ถงลี่เหวยฟังเท่านั้นเอง เขาคงไม่สามารถพูดได้ว่าบ้านพ่อตาผมรู้จักกับบุคคลที่เก่งกาจมากคนหนึ่ง ใช้ยาเทวดาของเขา2 เม็ดก็รอดชีวิตแล้ว เรื่องนี้หากไม่ได้เห็นกับตา เล่าให้ใครฟังก็คงไม่มีใครเชื่อ แต่สิ่งที่เฉิงเวยไม่คาดคิดก็คือ เขาบังเอิญพูดมั่วๆไปแต่กลับพูดถูกจริงๆ เพราะหมอเทวดาในการประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ที่อเมริกานั้น ก็คือผมเองฉากการเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการที่อเมริกา ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ผมข้ามไปเลยแล้วกัน หลังจากเฉินชีเหนียนออกจากโรงพยาบาลวันที่2ก็โทรศัพท์หาฉินไคหูแจ้งข่าวว่าปลอดภัยดี พร้อมทั้งแสดงความขอบคุณ และแจ้งว่าหลังจากพักฟื้นสักระยะจะไปเยี่ยมคารวะด้วยตนเองสำหรับความเกรงใจของเฉินฉีเหนียนฉินไคหูย่อมไม่ปฏิเสธ ทั้งสองครอบครัวเดิมทีก็เป็นโดงกันอยู่แล้ว ไปมาหาสู่กันบ่อยๆก็ดี ส่วนเรื่องที่ฉินเฟินและฉินชิงชิงนำโอสถทิพย์ออกมาช่วยชีวิตสามีภรรยาเฉินฉีเหนียนนั้นก็แพร่กระจายไปถึงหูพวกเหล่าหวังแล้ว หลังจากรู้เรื่องนี้แต่ละคนก็เก็บโอสถทิพย์ไว้อย่างมิดชิดนั่นมันของช่วยชีวิตนะไม่มีเงินก็หาใหม่ได้ไม่มีชีวิตก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ต่างก็มีทรัพย์สินหลายหมื่นล้านหลายแสนล้าน พวกเขาจะขาดเงินซื้อชีวิตหรือไร กลุ่มฟอบจีนผู้ขนส่งแห่งธรรมชาติ ทุกคนผมได้ยินว่าเฉินชีเหนียนที่ฮ่องกงได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์แผนจีนที่เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ที่อเมริกาครั้งก่อนจนรอดชีวิต พวกเขาถูกโรงพยาบาลใหญ่2แห่งแจ้งอาการวิกฤตแจ้งให้เตรียมงานศพแล้วด้วยนะ นี่ยังช่วยให้รอดได้ มันน่าทึ่งขนาดนั้นจริงๆเหรอเพนกวินมา เรื่องนี้ยังต้องสงสัยอีกเหรอ เขานั่นแหละคือคนที่น่าทึ่งที่สุด ประธานสวีผู้รักฟุตบอลคิดว่ายังไง พวกคุณสองคนพูดแบบนี้ พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าเป็นใครเหล่าหวังแน่นอน ครั้งนี้เป็นความจริงที่เขาช่วยชีวิตไว้ได้ เรียกได้ว่าชุบชีวิตคนตาย ไม่ใช่ผมโม้นะ พวกเราทุกคนมีเจ้ายานี่อยู่คนละเม็ด ลีเช่าเหรินมองดูเหล่าหวังอวดในกลุ่ม เขาก็อิจฉาแทบตาย เขาไม่สงสัยเลยว่าในมือพวกนั้นมียาแบบนั้น เพราะโดงของเฉินชีเหนียนก็คือตระกูลฉิน และเด็กสองคนของตระกูลฉินก็ติดตามท่านหลินอยู่ ดังนั้นหลี่เชาเหรินจึงเดาเรื่องราวได้ไม่ยาก สามีภรรยาเฉินชีเหนียนได้รับการช่วยเหลือจากผู้สูงส่งท่านนั้น ลีเชาเหรินไม่เหมือนคนอื่นเขาอายุมากถึง90กว่าปีแล้วแค่อยากได้โอสถทิพย์สักเม็ดไว้คุ้มครองชีวิตอาปามาเหล่าหวังคุณอวดตัวเองก็พอแล้วจะลากพวกเราออกมาทำไมด้วยเพนกวินมาใช่สิกลัวคนอื่นจะไม่รู้ว่าคุณมีของดีหรือไงเราหวังเฮเฮให้พวกเขาอิจฉาเล่นๆก่อนบอกไว้ก่อนนะว่าพวกเรามีคนละเม็ดจริงๆแต่อย่ามาขอจากพวกเราละของช่วยชีวิตแบบนี้เป็นของล้ำค่าประเมินค่าไม่ได้ผู้ขนส่งแห่งธรรมชาติเราหวังพวกเราไม่ซื้อจากคุณหรอกคุณช่วยแนะนำให้หน่อยสิเราหวังแนะนำน่าไม่ได้หรอกไม่ใช่พวกเราไม่เต็มใจแต่ทำไม่ได้ถ้าพวกคุณรีบร้อนจริงๆก็ไปซื้อกับเพนกวินหมาได้เขามี2เม็ดเพนกวินหมาไปไกลๆเลยข้าไม่มีโว้ยเพนกวินหมาเห็นเราหวังขายตัวเองเร็วขนาดนี้ก็โกรธจนแทบจะปาโทรศัพท์ทิ้งไอ้บ้าเอ๋ยแกบอกพวกเขาว่าตัวเองมี2เม็ดถ้าเกิดมีเรื่องด่วนจริงๆพวกนั้นก็แห่กันมาหาตัวเองหมดสิจากนั้นพเนกวินหมารีบหยิบโทรศัพท์ออกมากดหมายเลข1หลังจากสายเชื่อมต่อแล้วเพนกวินหมาพูดโดยตรงว่าผมส่ง WeChat ID ให้คุณอันหนึ่งบล็อก3วันเราหวังกำลังอวดอยู่ในกลุ่มจู่ๆก็มีข้อความเด้งขึ้นมาบัญชี WeChat นี้เนื่องจากมีการตลาดที่เป็นอันตรายการฉ้อโกงและพฤติกรรมที่ผิดกฎอื่นๆจึงถูกจำกัดการเข้าสู่ระบบหากต้องการใช้งานต่อโปรดยืนยันการสมัครเพื่อยกเลิกการจำกัดเราหวังงวยด้วยความสงสัยจึงกดปุ่มยืนยันจากนั้นก็มีข้อความเด้งขึ้นมาอีกบัญชี WeChat นี้ถูกจำกัดการเข้าสู่ระบบ3วันยังไม่รับการอุทธรณ์ในขณะนี้เชียเอ้ยนี่ต้องเป็นฝีมือเพนกวินหมาแน่ๆเราหวังโกรธจนกระอักเลือดรีบลงไปหาพเนกวินหมาข้างล่างทันทีเซียวมาแกจะหน้าด้านเกินไปแล้วนะบัญชี WeChat ของข้าเป็นแกะบล็อกใช่ไหมเราหวังวิ่งลงมาชั้นล่างอย่างฉุนเฉียวถามขึ้นหมายความว่าไงเพนกวินหมาเหลือบมองเหล่าหวังแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องคุณอย่ามาแกล้งทำเป็นไม่รู้กับข้าคุณดูเองสิบัญชีของข้าไม่ใช่แกะบล็อกเราหวังยื่นโทรศัพท์ให้เพนกวินหมาดูตรงหน้าไม่รู้สิต้องเป็นคุณแน่ๆที่ไปดูวิดีโอที่ไม่ควรดูทำให้พเนกวินหมาต่อให้ตายก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองทำเรื่องนี้อย่าแกล้งทำรีบปลดบล็อกให้ข้าเดี๋ยวนี้เราหวังพูดต่อไม่ได้หรอกผมจะนำทีมฝ่าฝืนกฎได้อย่างไรบล็อกไปแล้วผมก็ช่วยไม่ได้เพนกวินหมาทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยักไหล่แกเจ๋งจริงข้าจำไว้แล้วเราหวังหันหลังเดินจากไปอย่างโกรธเคืองเขาเตรียมจะเอาโทรศัพท์ของผู้ขนส่งน้ำแร่ไปอวดต่อต้องบอกให้ได้ว่าเพนกวินหมามีโอสถทิพย์อยู่ในมือ2เม็ดบ้านไร่นอกเมืองเซี่ยงไฮ้ภายในห้องส่วนตัวห้องหนึ่งลั่วโยคังมองดูหลานสาวของตัวเองแล้วพูดว่าครั้งก่อนที่เธอไปประชุมแลกเปลี่ยนที่อเมริกาทำคุณงามความดีครั้งใหญ่ผู้นำเชิญปู่มาทานข้าวเลยพาเธอมาเปิดหูเปิดตาด้วยเดี๋ยวอย่าพูดจาเหลวไหลละลั่วหานเซียงพยักหน้าแล้วพูดคุณปู่หนูทราบแล้วค่ะลั่วหานเซียงก็คือศิษย์ที่ผมรับไว้ที่เซี่ยงไฮ้ที่คณะแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยฟู่ตันไม่นานนักนายกเทศมนตรีเซี่ยงไฮ้เลี้ยวฉางเหวยผลักประตูห้องส่วนตัวเดินเข้ามากล่าวขอโทษท่านลั่วทำให้ท่านรอนานเลยเพิ่งเลิกงานก็รีบมาเลยครับท่านนายกเทศมนตรีท่านเป็นคนมีงานยุ่งทำงานเพื่อประเทศชาติรอท่านเป็นเรื่องสมควรแล้วครับอีกอย่างผมก็เพิ่งมาถึงลั่วโยคังพูดด้วยรอยยิ้มฮ่าฮ่าท่านลั่วพูดเล่นแล้วเดี๋ยวผมขอลงโทษตัวเองหนึ่งจอกเสี่ยวจางสั่งโรงแรมเสิร์ฟอาหารได้เลี้ยวฉางเหวยหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วตะโกนบอกนอกประตูเลขาที่รออยู่ข้างนอกขานรับเริ่มสั่งโรงแรมเสิร์ฟอาหารนี่คือหลานสาวท่านใช่ไหมครับเลี้ยวฉางเหวยมองไปทางลั่วหานเซียงแล้วถามหานเซียงเด็กน้อยถูกผมตามใจจนเสียคนไม่มีมารยาทเอาเสียเลยลั่วโยคังแซงดูลั่วหานเซียงคำหนึ่งสวัสดีค่ะ คุณอาเหลียวลั่วหานเซียงกล่าวทักทายเลี้ยวฉางเหวย ดีสวยขนาดนี้ต้องมีหนุ่มๆมาจีบเยอะแน่เลยเลี้ยวฉางเหวยพยักหน้าจากนั้นก็พูดหยอกล้อขึ้นมาประโยคหนึ่งลั่วหานเซียงฟังแล้วหน้าแดงไม่ได้พูดอะไรการประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ที่อเมริกาครั้งก่อนหานเซียงทำคุณงามความดีไว้ดีมากดีมากสตรีไม่แพ้บุรุษเลี้ยวฉางเหวยกล่าวชมเชยในสถานการณ์แบบนั้นยังกล้าเสี่ยงพิษมีความเป็นไปได้สูงที่จะเสียชีวิตลั่วหานเซียงเพื่อการแพทย์แผนจีนเพื่อชื่อเสียงของประเทศจีนยอมสละโดยไม่ลังเลควรค่าแก่การยกย่องจริงๆคำพูดนี้ของเลี้ยวฉางเหวยมาจากใจจริงเขาชื่นชมความกล้าหาญของลั่วหานเซียงจริงๆขอบคุณคำชมของคุณอาเหลียวค่ะถ้ามีครั้งหน้าอีกหานเซียงก็จะไม่ขลาดกลัวค่ะลั่วหานเซียงกล่าวขอบคุณทั้งสามคนคุยกันในห้องส่วนตัวครู่หนึ่งโรงแรมก็เริ่มเสิร์ฟอาหารโทรศัพท์จากท่านผู้นำเลขาเจิ้งครับขณะนั้นเสี่ยวจางนอกประตูค่อยๆผลักประตูเข้ามากระซิบข้างหูเลี้ยวฉางเหวยเลี้ยวฉางเหวยพยักหน้ามองไปทางลั่วโหยคังแล้วพูดว่าท่านลั่วโทรศัพท์จากท่านผู้นำผมขอออกไปรับสักครู่ครับเลขาเจิ้งมีคำสั่งอะไรครับหลังจากเลี้ยวฉางเหวยออกจากห้องส่วนตัวแล้วก็รับโทรศัพท์แล้วถามฉางเหวยคุณอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ไปที่ห้องทำงานคุณไม่เห็นอยู่เลยเจิ้งหมิงปลายสายถามผมเลี้ยงข้าวท่านลั่วอยู่ครับเมื่อไม่นานมานี้ท่านช่วยรักษาภรรยาผมยังไม่มีเวลาว่างเลยวันนี้พอมีเวลาว่างก็เลยเชิญท่านมาทานข้าวขอบคุณสักหน่อยเลี้ยวฉางเหวยตอบตามความจริงท่านลั่วหลานสาวท่านคือลั่วหานเซียงใช่ไหมครับการประชุมแลกเปลี่ยนทางการแพทย์ที่อเมริกาครั้งก่อนเด็กสาวที่สร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศจีนเจิ้งหมิงฟังแล้วใจหายว่าลั่วหานเซียงไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกที่สำคัญคืออาจารย์ของเธอตอนนี้คือผมนะสิคนอื่นไม่รู้เรื่องของผมแต่เขารู้กระจ่างแจ้งดีใช่ครับคือเธอเลี้ยวฉางเหวยกล่าวอยู่ที่ไหนผมจะไปเดี๋ยวนี้เลยเพื่อแสดงความขอบคุณต่อลั่วหานเซียงขอบคุณสำหรับการอุทิศตนเพื่อการแพทย์แผนจีนของเธอเจิ้งหมิงเกิดความคิดที่จะมาสักรอบหากไม่ใช่เพราะผมเขาคงไม่มาหรอกแต่เรื่องนี้ก็ไม่อาจบอกใครได้ทำได้เพียงบอกว่ามาเพื่อแสดงความขอบคุณต่อลั่วหานเซียงครับอยู่ที่โยเตียนเว่ยเต้าซานจวงถนนผู่ตงใต้ครับเลี้ยวฉางเหวยได้ยินเจิ้งหมิงบอกว่าจะมาด้วยก็รีบบอกตำแหน่งไปหลังจากเลี้ยวฉางเหวยวางสายแล้วก็ให้เลขาเพิ่มอาหารอีกหลายอย่างแล้วจึงเดินเข้าห้องส่วนตัวท่านลั่วคงต้องรอสักครู่ถึงจะได้ทานอาหารนะครับเลขาเจิ้งก็จะมาด้วยเลี้ยวฉางเหวยเดินเข้าห้องส่วนตัวแล้วบอกกับลั่วโหยคังเลขาเจิ้งก็จะมาด้วยเหรอครับลั่วโหยคังใจหายว่าไม่ใช่เพราะหานเซียงสร้างคุณงามความดีที่อเมริกาหรอกหรือครับเลขาเจิ้งในฐานะเลขาธิการพรรคของเซี่ยงไฮ้ตั้งใจมาเพื่อขอบคุณการอุทิศตนของหานเซียงโดยเฉพาะก็เข้าใจได้เลี้ยวช้างเหวยอธิบายลั่วโหยคังฟังแล้วตื่นเต้นเป็นอย่างมากการกระทำของหลานสาวครั้งนี้ถึงแม้จะหุนหันไปบ้างแต่ก็ทำให้เขาได้หน้าจริงๆดีเพียงแต่ต้องรบกวนเลขาเจิ้งเดินทางมาสักหน่อยลั่วโหยคังพูดคำว่าดีติดต่อกัน3 ครั้งคนตาดีมองออกได้ถึงความตื่นเต้นในใจของเขาลั่วหานเซียงค่อนข้างงุนงงหลังจากกลับประเทศก็ได้รับการยกย่องจากเบื้องบนแล้วยังได้รับการเชิดชูเกียรติจากสถาบันอีกทำไมเลขาเจิ้งยังต้องมาด้วยตนเองเพื่อเรื่องนี้อีกตัวเองมีหน้ามีตาขนาดนั้นเลยเหรอลั่วหานเซียงเกือบจะตกใจอีกครั้ง